มีหน่อยเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับติ๊กบ้านนานะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ลาบเทาครับพี่น้อง นี่เนาะครัวเราก็ ครัวแบบ สมัยเก่าแต่กี้นะครับ มื้อนี้ลาบเทาครับพี่น้อง อะ เดี๋ยวสิซอยเครื่องไว้ให้ แม่ครัวครับ เครื่องเราก็สิมีถั่ว มี แข้งขมนะครับ มีข่า ตะไคร้ นะครับ แล้วก็มีหอย แล้วบักเขือนะครับ เสียแต่บ่มีบักเขือคืนพี่น้อง แต่ว่าเทานี่ ล้างแล้วนะครับ ก็สิท่าลวก
ล้างลวกแล้ว ฟักเรียบร้อย
เอา
ซอยโหลดได้เด้อหัวข่า ป่นกับ น้ำปลาใส่
อันนี้เราก็ป่นปลาดุกนะพี่น้อง ป่นปลาดุก ปลาข่อบ่ ป่นปลาข่อนะครับ เอาไว้ท่าใส่ลาบเทานี่แหละครับ เทาก็บ่หลายครับ ประมาณกำหนึ่งพี่น้อง น้ำมันก็ยังบ่ใสนะครับช่วงนี้ อะ มาซอยนี่ต่อเรา อันนี้ข่าเด้อครับอยู่ในเขียงนี่ ซอยหยังอีก
บักถั่ว
หาแนวมาใส่นำแหน่บัด
ตะไคร้
ใส่หลายอยู่บ่ถั่ว
ใส่พอกินหลายโพดก็บ่แซ่บ ใส่ในอันนี้เลย ไว้ ยุ้มใส่ไหม
ใส่นี่เลยบ่
ยุ้มใส่เป็นข้างเออ ขัวขัวอยู่ด้วยขัวให้ขัว
ลาบเทาครั้งแรกเดะนี่
<laughs> งมสาว
ถั่วเราก็ซอย ซอยคล้ายคล้ายกับเมี่ยงข้าวปุ้นนี่นะครับ บ่ซอยใหญ่ ซอยบางบาง
แซ่บ งั้นเรามาขัวข้าวคั่วกันเด้อ
สนิมเมื่อยแล้วบ่สนิม นิม เมื่อยแล้วบ่ฮะ
เมื่อยแล้วเด้อเดี๋ยวสิกวนแนวอย่างแนวกิน
สามหมากก็พอแล้วเนาะ ใบบักหูดบ่ได้ใส่ตั่ว
บ่ดิ แล้วแต่มัก มักก็เอาใส่
ป่นปลา โอ้เกือบขวบ
ใส่ ใส่หอมใส่น้ำ
เกือบบ่ได้กินเนาะ
เบิ่งหญิงอันนั้นมันขวดหยังค่ะ เดี๋ยวสุไปขวดไรวะพื้นหาอีหล่ะ มุนหมดแล้วหันมีแต่หลุมค่ะเนาะ ให้กลับก่อน ให้คุยกัน โอเค ตะแคงคมบิดบิดใส่นี้ลูกเด้อ มะเขือหอมตะไคร้ พอแล้ว เครื่องมันหลายเราหอม ตะไคร้ตะไคร้
โอ้ยเสียหลาย
ได้หลายเลยบ่ตะไคร้
ปลาให้มันเย็นเท่าไหร่เอาเครื่องปั่นออก
เออ
สองหัว
อะไรอีกหัว อีกหัวนึงก็ได้
เฮ้ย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 
<laughs> นางเอก นางเอกมันเล่นผ่านกล้อง
อันนี้ซอยเลยเด้อเนาะ
ไว้แล้วมันบ่ใหญ่โพด
ใส่สิล่ะ
มันก็จะไม่สาดย่างสากกล้องดู คน กับตัวหัวหอย
พอแล้ว
ตัวตัวตัว
แข้งขม
เกลือ น้ำปลาไหล เอาขวดเอาใส่น้ำข้นเพราะว่า เอาใส่พร้อมกันมันสิอืด สิบ่แซ่บ ตอนนี้จังเอาใส่ก็ได้ เฮ็ดแนวอื่นกัน
เดี๋ยว
มาปะเนี่ย ยับกล้องเนาะ เคลียร์ของออกก่อนก็ได้
เอาเครื่องเขากะ อู้หลายกว่าเทา ป่นปลาเทลง
บ่ใส่เบิดเอาไว้ให้เพิ่นจ้ำนำ
ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ กินเป็นอยู่บ่ลาบเทาหั่น พริก พริกป่น
เกลือ
เกลือเด้อพี่น้องจักหน่อยหนึ่ง ก้าวละนี่ก็น้ำต้มปลาแดกครับ น้ำที่เราต้มปลาป่นนะครับ พอพอ
กะสิพอแล้วมันเบิด
นี่คน คนให้มันเข้ากันข้าวคั่วนี่เราบ่ได้ใส่เด้อกำลังคั่วแล้วนะครับถ้ามันเย็นเท่า จางบ่
น้ำปลาจักหน่อย มักหอยใส่และบ่ มักหอยลืมนางเอก
โอ้ลืม ลืมหอย
ก็ว่าอยู่มันก็บ่มีอะ
เดี๋ยวหอยเรา
คือลืมนางเอกได้วะ
หยุมสิเลยบักหอยนี่ เอาตาออกเด้อพี่น้องบ่เอาตาออกเมาเด้
โอ้ย หน่วยนี่ไหม
ยามันใส่เลย พอดีคำ
เอ้าพอละ
อาชิม
ฟักแล้วเด้อฟักขาดแล้ว
ไว้ไปใส่หยัง
ใส่ตำบักหุ่ง
ใส่หลายหลายมันก็บ่เป็นตากิน
เอาซีม ตักซดคำใหญ่ๆเลย
โอ้ หัวบักหอยนำเนาะ
อืมเอาละเอาซด
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องบ่มีผู้อื่นกินนำดอก
กินผู้เดียว
แซ่บ อย่าออกไปทางเค็มพู้นล่ะพอแล้วป่น
เอาบ่ได้เอาใส่เอาไปย่อไป เค็มบ่เอาน้ำใส่บ่ เค็มเกลือเค็มปลาแดก เค็มอยู่ เค็มแห้งบ่
หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่ง แต่ว่าคันปล่อยไว้โดนก็สิเค็มก็บ่จัก
เครื่องปั่นเขาอยู่ใส่เธอ
ฮะ
ตักเอาผ้าขาวมากางกับกระตัก
อยู่ไสวะเครื่องปั่นวะ เบิ่งมันเย็นก่อนเดะจั่งค่อยปั่น คันมันบ่เย็นอย่าไปปั่นเดะ มันสิแตก
เย็นแล้ว เอา เป็นจังสี่ล่ะ เห็นก็ใส่เทข้าวคั่วลง ย่าอยากหูอยากเห็นน้ำไหล นั่นซอกบักหอยกูละ
กินน้ำก่อน
ตานี้ หยุด เดี๋ยวนี้นะ
นิ่มๆ
โอ้ยอยากไป
ข้าวคั่วลงแล้วเด้อนี่ เพิ่มความหอม แล้วก็ มันก็สิข้นขึ้น
นี่ค้นให้
พอบ่ พอแล้วพอแล้ว บักพริกบ่ได้ใส่เลยบ่
เอ้าบักพริกผงก็ใส่แล้วเดะกินเผ็ดปานนั้นบ่
พอแล้วตักสองถ้วย ชิมอีกสักรอบ ครับ